อืม ถึงเราแล้วครับ เอิร์ทมิกซ์ครับมิกเลยครับ
จริง พอพูดเป็นคนท้ายๆแล้ว กดดัน การที่เราจะได้มาเจอกัน แบบ ทุกคนเลยอะรวมถึงเราทั้ง 16 คน มันคือโอกาสที่ หนึ่งในล้านมั้งที่มันจะสามารถรวมคนทุกคนให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ แต่โอกาสนั้นมันก็มาถึงแล้ว แล้ววันนี้พวกเราทุกคนก็ได้เจอกันนะครับ ทุกโชว์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่ๆที่อยู่เบื้องหลัง พี่ stage เอย choreograph เอยเสื้อผ้า ทุกคนตั้งใจทำงานกันมากจริงๆ ขอบคุณพี่ถา GMMTV ขอโทษพูดผิดเอาใหม่ GMMTV ที่ทำให้เกิดงานในวันนี้ แล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ไม่ว่าจะของใครก็ตาม ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเรา แล้วก็ทำให้เกิดงานในวันนี้ได้ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทั้ง 16 คน ผมอะ โคตรดีใจเลย ที่แบบ มันมีงานวันนี้เว้ยเพราะว่า หลายๆคนตรงเนี้ย คือเพื่อนของผม ที่แบบหมายความว่าทุกคนก็คือคนที่เรารู้จักกันแต่ว่าบางทีมันจะ มีบางคนที่แบบเราอะรู้จักกันมาก่อนหรือคนที่เคยร่วมงานกันมาก่อนทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะการที่เราได้ขึ้นมา stage แบบเนี้ยมันคือ โอกาสที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยมี แต่หลายๆคนที่นี่ โคตรดีใจที่แบบ วันนี้ กูได้โชว์ ทุกคนเลยไม่ใช่แค่ เฟิร์สข้าวเว้ยแต่จริงๆคือทุกคนเลยอะ ทุกคนทุกคนจริงๆ
มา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 
ผมขอให้ทุกคนกรี๊ดให้พี่ๆน้องๆของผมทั้ง10 คนเลยคือ วันนี้ตั้งใจมาเข้มแข็งเต็มที่มาก จริงๆ ครับ
แกก็อย่าตลกกับเราดิก็เดี๋ยวตัวแกเครียดไงก็เลยตลกไง
สุดท้ายนี้ขอบคุณมากครับ Thank you guys.
โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องๆพูดกันมานี่ ล้วนแล้วมี inner แล้วก็รู้สึกว่าพูดมาจริงๆจากใจจริงนะครับ ถูกหมดเลย ตอนแรกผมคิดไม่ออกเลยว่า คอนเสิร์ตที่มี 16 คนบนเวทีเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะว่าคนมันเยอะมาก แต่พอในระหว่างซ้อม ในระหว่าง run through หรือว่า rehearsal ต่างๆเนี่ย มันทำให้ผมเห็นว่าน้องๆของผมทุกคนเนี่ย มีจุดมุ่งหมายอยู่อย่างเดียวคือ อยากทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น ดูแบบ live streaming หรือว่าเป็น แฟนคลับที่อาจจะซื้อไม่ทัน พวกเราทั้ง 16 คนอยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ได้สิ่งที่สมควรที่ทุกคนจะได้ ผมยังพูดเหมือนเดิมครับ ภูมิใจกับน้องๆทั้ง 15 คน ทุกคน สู้มากไม่ว่าจะอย่างที่ณนนท์บอกอย่างที่ทุกคนบอกว่าเดี๋ยวมันมีเรื่องคิวเรื่องเวลาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ตรงกัน แต่ทุกครั้งที่เรามารวมกัน ก็อยากทำให้ ทุกๆคนแฟนคลับทุกคนมีความสุขนั่นคือจุดมุ่งหมายของเราทั้ง 16 คน สุดท้ายผมขอขอบคุณ ทีมงานทุกคนครับที่มีส่วนร่วมให้เกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมา ขอบคุณจริงๆครับ คุณทุกคนมั่นใจได้เลยว่าคนที่ยืนตรงนี้หรือว่าศิลปินของ GMMTV รักทุกคนหมด รักแฟนคลับทุกคน ผมขอขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ ขอบคุณมิกซ์ด้วยที่สู้มาขนาดนี้ ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตาม ทะเลาะกันเยอะมากแต่สุดท้ายแล้วเราก็ดีกัน เพราะว่า เราเห็นจุดมุ่งหมายเหมือนกัน ขอบคุณมาร์คที่เรารู้ว่ามาร์คตื่นเต้นมาก แต่ทุกครั้งที่ มาร์คได้โจทย์มา มาร์คทำการบ้านอย่างเต็มที่ ขอบคุณมาร์คจริงๆครับ แล้วขอบคุณนีโอ ขอบคุณลีโอมากที่เป็นตัวของตัวเองอย่างได้ดี ผมภูมิใจกับน้องๆผมทุกคน ก็อยากให้เก็บประสบการณ์เหล่านี้ เก็บวันนี้ว่าจะเป็นเมื่อวาน อย่าง เต็มที่แล้วก็เอากลับไปใช้ใน อนาคต พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่มาในวันนี้ทั้งวันแรกและมาวันนี้หรือว่ามา2วันแล้ว แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณ คนที่ดูทางบ้านเป็น live streaming ด้วย ขอบคุณจริงๆครับ
ครับ
โอ้ตายแล้ว
วันดีๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้อยู่แค่ในความทรงจำเลยนะครับ อยากขอ เก็บรูปภาพในความทรงจำไว้ได้ไหมครับเดี๋ยว ได้ไหมครับ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
ครับตากล้องครับ รบกวนหน่อยฮะขอทีมงานถ้าขอเปิดไฟสาดออกไปหน่อยครับ